สวัสดีครับ นี้เราก็ กลับมาอยู่กัน กลางนาครับวันนี้ ครับ กับผม น้องแซกนะครับแซกซ่า ชาวนาINDy ครับผม วันนี้นะครับ วิ่งนี้อะไรเดี๋ยว6 ไร่นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะลูดนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมา ลงนาดูนะครับ มาลงนากับผมดูนะครับว่าเวลาเราทำงานนะครับกับเครื่องจักรกลมันเป็นยังไงนะครับผม ก็ น้องใหม่นะครับผมเดี๋ยวเรา เอาเครื่อง นะครับลงจากเทรลเลอร์ก่อน วางเรียบร้อย ก็จะให้มาเรียนรู้ได้ดูการทำงานนะครับว่า สายทางเลนนะครับที่เขาย่ำเทือกนะครับเขาทำอะไรบ้างนะครับผม นี่ก็ เครื่องมันยังเย็นอยู่นะครับผม ดีไอ มือหมุนมันใกล้ตัวนี้ สวัสดีเพื่อนๆนะครับผม นี่ก็จะเป็นวิว เป็นท้องนานะครับท้องนา ขุบนะครับขุบตีดินนะครับ เรียกขุบตีดินนะครับ นะครับมันจะมีซี่ฟันนะครับผม มีซี่ฟันของมันอยู่นะครับ ก็เราก็จะนั่งบนนี้นะครับแล้วก็จะเกาะกับ ตัวย่ำนะครับ เกาะกับตัวย่ำ ก็มันจะมีถาดนะครับถาดรองรับน้ำหนักนะครับ ของผมมันจะปรับได้นะมันจะปลดใส่โซ่ล็อก เวลาขึ้นเทรลเลอร์นะครับ มันก็จะเป็นตัวปรับนะครับ นี่จะเป็นตัวปรับก็สภาพ ใช้งานทุกวันนะครับก็จะมีอยู่2ตัวนะครับ เอาไว้เผื่อเสียตัวหนึ่งนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ไว้สำรองนะครับ ก็ อันนี้คือเทรลเลอร์นะครับเทรลเลอร์ก็ตัวนี้ประมาณเกือบ4 เมตรเนาะ ครับเกือบ4 เมตร รีวิวนะครับ ก็ ครับ เอาไว้ขึ้นนะครับเอาไว้ขึ้นกระบะแล้วก็ของผมก็จะมี ตัวค้ำนะครับตัวค้ำเวลานั้นเราก็ปลดตัวนี้ ล็อกลงมานะครับ เหยียบกับดินตัวนี้นะครับ ให้ท้ายมันไม่ห้อยนะครับเวลารถขึ้นนะครับ ก็จะมี หูลากนะครับเอาไว้เผื่อ เราไปเจอรถใครก็แล้วแต่ที่เขาเสียนะครับเราสามารถลากได้เราก็ช่วยเขาลากนะครับก็ จะต่ำๆหน่อยนะครับกระบะที่ผมทำนะครับ จะต่ำๆหน่อยก็จะเป็นล้อ ขอบ14นะครับล้อรถเก๋ง5รูนะครับ หลายคนบอกเฮ้ยมันบรรทุกไม่ได้มันล้อมันแค่14เองนะครับผมใช้มา2 ปีแล้วครับผมเพิ่งเปลี่ยนยางไปอย่าง ละข้างอย่างละเส้นเองนะครับผม ก็ เป็นแหนบนะครับเป็นแหนบคู่ตัวรถ ที่ซื้อมาเดิมๆเลยครับมันจะเป็นรถเปิดท้ายได้เนาะกระบะเนี่ยจริงๆแล้ว ครับแต่มันจะไม่ได้เตี้ยแหนบเดิมนะครับ แต่ผมไม่ได้เสริมแหนบ ครับ signature ของผมก็คือ นะครับผมจะเอานะครับ แล้วเอาโช้คนะครับมาล้างนะครับ มาล้างกับตัวนี้นะครับแล้วก็ล้างกับใต้คานล้อนะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ให้มันเป็นฉากอย่างนี้นะครับ ก็จะมีคานนะครับ ครับเป็นโช้คมอไซค์เราเนี่ยครับ2 จังหวะให้มันแข็งๆหน่อยนะครับ ใช้ได้ครับแล้วมันก็จะดึง ดึงกระบะอยู่ไม่ให้กระบะมันโยนด้วยนะครับผมนั่ง อันนี้เป็นแบบ น่าจะเป็นคันเดียวนะ ในประเทศไทยนะที่ผมทำเนี่ย มันจะคล้ายรถแดดนะครับผมมาคำนวณเนาะแล้วก็ คือเราชอบ DIY ชอบดัดแปลงแล้วก็ใช้ของที่มันใช้ได้อะจะเป็นโช้คมอไซค์2จังหวะมันก็จะแข็งหน่อย เราก็เอามาใช้นะครับก็ใช้ประมาณ2 ปีกว่าแล้วก็ไม่มีปัญหานะครับ มีปัญหาเวลาโช้คมันแตกหรืออะไรแล้วก็ แค่สอดล็อกตัวนี้ออกนะครับแล้วก็ยก ก็ตัวนี้ก็ยกออก นะครับ ซื้อร้านของเก่ามานะครับคู่นี้ กับคู่นู้นของแท้ด้วยนะครับเป็นของพวก VR 60 บาทนะครับ60 บาทแล้วก็ แหนบก็แหนบเก่าคู่ตัว ไม่ได้ใส่เสริมอะไรเลยนะครับ แต่ว่าผมจะกลับ เอาโช้คด้านยาวไว้ข้างหลังอันนี้จริงๆมันอยู่ข้างหน้านะครับ โช้คมันจะสั้นยาวแหนบมันจะสั้นยาวไม่เท่ากันแต่ผมจะเอาแหนบ ที่มันแข็งเนี่ย ข้างหน้าเนี่ยครับ ข้างหน้าเนี่ยมันจะสั้นกว่า เนี่ยมันจะสั้นกว่ามันจะรับแรง น้ำหนักได้ดีกว่าครับ มีไม่กี่เส้นครับแต่อยู่ครับสามารถขนเทรลเลอร์ได้ ขนขุบได้แต่ว่าผมก็จะทำเหล็กคาน ครับทำเหล็กคาน ค้ำล่าง ผมก็จะค้ำล่าง เพื่อนเห็นไหม เหล็กคานค้ำล่างนะครับ เหล็กคานค้ำล่าง ก็ ช่องก็จะพอดีนะครับ พอดีรถ ล้อเราขึ้นพอดีเลยนะครับ ไม่กว้างไปไม่แคบไปครับเข้าได้ทุกนานะครับ แล้วก็น้ำหนัก ไม่เหวี่ยงไม่อะไรเพราะว่าผมคำนวณเนาะช่วงล้อ กับหัวลากอะไรเงี้ย แล้วก็ อันนี้ก็มีอะไรรางเครื่องมือนี่แหละครับเพราะว่าทำงานคนเดียวครับ ก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็ ตัวนี้ครับลอกวิน นี้จะเป็นลอกวิน ผมจะซื้อเก็บไว้นะครับเผื่อเวลานั้นเอาไว้วินรถได้เอาไว้ดึงได้นะครับ ทำหูล็อก นะครับก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับก็ ไม่ได้เน้นสวยเน้นอะไรก็นี่แดดร้อน เอาลมบังให้แม่แก่หัวลากครับ ก็เดิมๆครับไม่ได้มีอะไร นะ <coughs> ครับแต่ก็หมกในนิดๆนะครับผม ประมาณนั้นนะครับเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวจะรูดแล้วก็ชักล่องให้ลูกค้าเขาครับเดี๋ยวผมพา ไปแว้นกันนะครับผมโอเค ไปครับเพื่อนๆ บายบายครับ ร้อนหน่อยแล้วผม จะพาไปลง นานะครับผม กับน้องแซกนะครับ ไม่เคยทำคลิป แบบตอนทำงานสักทีเลยนะอันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ คลิปแรกเลย ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่านะครับเพราะว่า ผมเอาโทรศัพท์ ไว้บน <coughs> หัวนะครับผม ไว้บนหมวกกันน็อกครับ ก็ กลัวโทรศัพท์ตกเหมือนกันครับ แต่ก็ ครับอยาก พาเพื่อนๆพี่ๆนะครับมาดูบรรยากาศตอนที่ผมทำงานนะครับ ที่ผมลงคลิป หรือบางทีผมไลฟ์ไม่เคย มีใครเห็นในมุมอีกมุมหนึ่งของผมนะครับเวลาทำงานนี่นะครับ อันนี้มันจะเป็นกระดานนะครับกระดานรูดให้มันเรียบนะครับ อันนี้ไม่ได้เอาบูทมานะครับ เลย ต้องใส่ถุงเท้ากับ อีแตะนะครับผมแต่ก็ปลอดภัยอยู่ครับ พร้อมยังวัยรุ่น เอากลับไปกันเลยนะครับผม หรือบางทีนาลูกค้าแต่ละเจ้านะครับ ความยากง่ายจะไม่เหมือนกันนะครับระดับความลึกของน้ำนะครับ เนี่ยดูอย่างอันนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ ก็นะครับนี่ครับ จะประมาณนั้นนะครับผม วันนี้เราลองมาเทสด้วยนะครับว่าอุปกรณ์ ติดหัวจะแน่นพอไหม <laughs> จะแน่นพอที่จะล้างโทรศัพท์ เหยียบหมื่นนะครับผม เอาอยู่ไหมหรือจะหล่นน้ำนะครับเดี๋ยวรู้ครับ นี่ก็จะเป็นการลูดนะครับลูดเลาะขอบมันนะครับลูดกระดานนะครับ ลูดกระดานเราก็จะเห็นกระดานมันนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่น้ำพื้นนี้นะครับน้ำพื้นนี้มันเยอะนะครับเราจะวิ่งเร็วไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่า ใต้ล่างมันจะไม่โดนกระดานนะครับกระดานมันจะปลิวนะครับผม เวลาเราเก็บงานน้ำลึกเราต้องค่อยๆนะครับ ก็จะ สิ้นเปลืองเรื่องเวลานะครับ แต่ว่า เราต้องการงาน 100% นะครับ เพราะว่าเรา ทำงานคนเดียวนะครับทำไมเราถึง มีลูกค้าตลอดนะครับทำไมลูกค้าถึงรอเราได้นะครับเราไม่ได้ทำงานช้านะครับ แต่ว่า ผมจะให้เวลากับ หน้างานที่ผมทำทุกเจ้านะครับไม่ว่าจะเป็นเจ้าใหม่เจ้าเก่านะครับ นี่เราพาเพื่อนๆมาเนาะ ครับ ตอนที่แท็กทำงานนะครับกลางวันนะครับอันนี้ก็ อันนี้จะเป็นอันที่รูดแล้วนะครับแต่ว่ามันเป็นนาที่เขาทิ้งไว้เกือบปีนะครับ เพิ่งจะมีน้ำทำนะครับ ก็จะมีปัญหาเรื่องหญ้าอะไรพวกนี้ครับ ธรรมดานะครับ ก็ประมาณนี้แล้วครับผมก็ อยู่กับ นาอยู่กับนกนะครับนกเห็นไหมนก นะครับอยู่กับนาอยู่กับนกนะครับอยู่กับธรรมชาตินะครับกับธุรกิจของเราเองนะครับ กว่าจะมาจนถึงทุกวันนี้ได้ก็ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ดีเมื่อวานตอนย่ำไม่ได้เอาหมวก ไม่ได้เอาที่วางกล้อง บนหมวกมานะครับ เอาไว้คราวหน้าเนาะ เดี๋ยวผมจะพาวิ่งตอนย่ำดูว่ามันเป็นอีกรูปแบบยังไงนะครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ก็เดี๋ยว ผมรูปเสร็จอะไรเสร็จเดี๋ยวก็นะครับเดี๋ยว ผม พามาดูตอนผมชักร่องน้ำอีกรอบนะครับก่อนส่งงานนะครับ ครับว่าเป็นยังไงก็จะเป็นการจบขั้นตอนของการทำเชือกนะครับของนาปังนะครับผมโซนจังหวัดพิจิตรนะครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันตอนชักร่องน้ำอีกทีนะครับผม